สวัสดีครับ Battlefield Bangkok ครับ มาขอแนะนำอีกบอร์ดเกมหนึ่งวันนี้มาขอแนะนำ Trailblazers Travel Edition เป็นเกมเล่น 1-4 คนที่เป็น Tile Laying ที่พกพาง่ายมาก เกมทั้งหมดอยู่แค่นี้ครับ ในเกมนี้นะครับ เราเล่นเป็น Park Ranger ที่จะมาสร้างเส้นทางให้กิจกรรมต่างๆ ให้ของเรา อย่างเช่นเรามีกิจกรรม Hiking กิจกรรมลงล่องเรือคายักแล้วก็กิจกรรมขี่จักรยานรอบสวน ทีนี้วิธีการเล่นนะครับ เราจะจั่ว การ์ดเส้นทางของเรา 8 ใบ โดยที่เราจะลงทีละ 2 ใบ เพื่อให้เส้นมันเป็น loop ตามนี้นะครับ พอมันเป็น loop แล้วผมก็ได้แต้มตามที่สิ่งของที่เจออย่างเช่น สะพานก้อนหิน 1 2 3 4 5 6 7 8 แต้มนะครับเนื่องจากว่า loop มันวนมาตรงนี้แล้วก็เจอหลายๆอย่างไม่น่าอีกอย่างก็คือมีสัตว์ต่างๆ นานาชาติ 2 ชิ้นเราก็ได้อีกโบนัสแต้ม นอกจากนั้นเราก็จะมี in game bonus แล้วก็ end game goal ถ้า ระหว่างการเล่นเราสามารถทำ loop ได้4 hiking 4 loop ก็ได้ แต้มของ quest นั้นไปเรื่อย โดยที่ว่าใครได้ก่อนก็ได้ก่อน ใครได้หลังก็ได้แต้มน้อยลงแล้วก็มี end game goal นะครับ end game goal ก็คือตอนท้ายก็เหมือนกันก็คือได้ก่อนก็ได้แต้มมากสุด แต่ว่ามันก็มีแต้มให้มันอยู่แล้วสำหรับ Trailblazer Travel Edition มีแค่นี้นะครับ เล่นง่ายเข้าใจง่าย จบภายในครึ่งชั่วโมง ถ้าใครสนใจอยากมาลองมาที่ Battlefield Bangkok ได้เลย พร้อมลองและพร้อมขาย ผมครับ